You are listening to MAHAWEE STORY. Happiness is here and now. ธรรมสวัสดี กัลยาณมิตรทุกท่าน เช้าวันนี้ก็เป็นวันพุธที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลาที่อัดอยู่ตอนนี้ก็คือ หกโมงเช้าพอดี หลังจากที่ได้ตื่นขึ้นมาทำกิจวัตรที่ทำเป็นประจำ ก็คือลุกขึ้นมาเดินจงกรมหนึ่งชั่วโมง แล้วก็นั่งอีกประมาณหนึ่งชั่วโมง ก็จะพยายามทำให้บ่อย ทำไม่ให้ขาด อาจจะมีบ้างบางวันที่ร่างกายเหนื่อยล้า แต่ก็จะพยายามไม่ขาดจากกิจวัตรที่จะต้องทำ เพราะว่าการฝึกจิตในช่วงเช้าจะเป็นอะไรที่มีความสำคัญกับชีวิต โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าเราฝึกทุกวันในช่วงเช้า มันก็เป็นเหมือนกับเป็นการชาร์จแบตเตอรี่ก่อนที่เราจะออกไปทำงาน ออกไปพบปะผู้คน สิ่งสำคัญก็คือจิตใจของเราจะต้องมีความพร้อม ต้องมีพลัง จากประสบการณ์ที่ผ่านมาทำให้รู้ว่าการฝึกสมาธิ การฝึกสติในภาคเช้า จะช่วยทำให้เรามีพลังที่เข้มแข็ง มีจิตใจที่มั่นคง มีสมาธิ เมื่อจิตใจมีพลังมีความมั่นคง ก็จะส่งผลให้การทำงานมีประสิทธิภาพ อาจจะเป็นนักวิชาการ จะเป็นคุณครู จะเป็นพ่อค้า แม่ค้า จะทำอาชีพอะไรก็ตามแต่ ถ้าเราหมั่นที่จะชาร์จแบตเตอรี่ของหัวใจ ก็คือเติมเต็มพลังบุญ พลังสติอยู่เสมอ มันทำให้เรามีบุญที่จะหล่อเลี้ยงจิตใจให้มีความแช่มชื่นแล้วก็ความเบิกบาน เป็นบุญที่สร้างขึ้นในภาคเช้า เราอาจจะนึกถึงการไปใส่บาตรพระสงฆ์ ไปทำบุญถวายสังฆทาน ปล่อยนกปล่อยปลา ทำบุญทำกุศลต่างๆ ตามเหตุตามปัจจัย แต่บุญที่เกิดจากการได้บำเพ็ญสมาธิในภาคเช้า เป็นบุญที่ไม่ต้องเสียเงิน เพียงแต่อาศัยความตั้งใจ อาศัยความศรัทธา เมื่อทำไปเรื่อยๆ บุญก็จะทำให้เรามีความสุขใจ ทำบ่อยๆ ความสุขก็เกิดขึ้น ตัวฉันทะหรือว่าความพอใจในบุญก็จะยิ่งเกิดขึ้น ยิ่งถ้าเราได้แผ่เมตตาด้วย ก็จะทำให้จิตของเรามีความนุ่มนวล มีความอิ่มเอิบ มีความสบายใจ ปลอดโปร่งโล่งเบา อันนี้ก็คือเป็นอารมณ์ของของบุญที่ทุกคนในโลกนี้สามารถที่จะทำได้ เมื่อเราทำอย่างนี้อยู่เป็นประจำก็จะกลายเป็นนิสัย จากนิสัยความเคยชินที่สั่งสมอยู่ในกมลสันดาน ก็จะกลายเป็นวาสนา เป็นความปกติ เป็นการสะสมบารมีไปในทุกๆเช้า จิตเราเป็นธรรมชาติที่แปลก ถ้าเราฝึกอยู่เสมอฝึกอยู่ประจำ จิตของเราจะมีความคุ้นเคยในบุญ และเราจะมีความรู้สึกว่าการทำสมาธิช่วงเช้า หรือว่าการปฏิบัติธรรมไม่ว่าช่วงเวลาไหน เมื่อเราทำอยู่บ่อยๆ เราจะรู้สึกว่าถ้าวันไหนเราไม่ได้ทำ เราจะขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งในชีวิต ถ้าเราสามารถทำหรือว่าประพฤติปฏิบัติได้ ชนิดที่ว่าเหมือนกับว่าขาดไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ก็จะทำให้สภาวะหรือว่าอารมณ์หรือว่าการปฏิบัติของเรามีความเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นไป สิ่งนี้ก็คือเป็นบุญที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านได้เน้นย้ำให้สาวกของพระองค์ ให้พยายามที่จะสั่งสมบุญอยู่เป็นประจำ จากการบำเพ็ญภาวนา จากการหาเวลาอยู่กับตัวเอง เพราะว่าชีวิตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน เราตื่นเช้ามาเราโชคดีที่ยังมีลมหายใจ แต่เราก็ไม่รู้ว่าอีกวินาทีข้างหน้าอีกสิบนาทีอีกหนึ่งชั่วโมง อีกยี่สิบสี่ชั่วโมงอีกวันข้างหน้าถัดๆไป อะไรจะเกิดขึ้นกับเรา ความตายจะมาเยือนเราเมื่อใดก็ไม่ได้ทราบเลย ดังนั้นการทำสมาธิการเจริญจิตภาวนาในช่วงเช้า ก็จะช่วยทำให้เราไม่ประมาทในชีวิต ช่วยทำให้จิตของเราได้ฝึกหัดอบรมอยู่ตลอดเวลา พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งต่างๆที่จะถาโถมเข้ามาในชีวิต ในแต่ละวัน ในแต่ละขณะ เมื่อเราใส่ใจแล้วก็ภาคเพียร enjoy อยู่กับอารมณ์ปัจจุบัน หรือภาษาอังกฤษที่เขาเรียกว่า enjoy the present moment ก็คือการมีความสุขอยู่กับอารมณ์ปัจจุบัน หมายความว่ามีการเฝ้าดูเฝ้าสังเกต ลมหายใจเข้าหายใจออก ท้องพองท้องยุบอาการนั่ง ความรู้สึกนึกคิดต่างๆ มอนิเตอร์มัน สังเกตมัน เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเราก็จะเข้าใจแล้วก็จะรู้สึกขอบคุณอารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ที่ทำให้เราได้ฝึกสติได้มีอารมณ์ ได้ยึดเหนี่ยว แล้วก็เรียนรู้แล้วก็เข้าใจ เมื่อเราเรียนรู้แล้วก็เข้าใจ ก็จะทำให้เราวางท่าทีต่อสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อเราเข้าใจอะไรแล้วเราก็จะวางท่าทีกับสิ่งนั้นได้ดีขึ้น โดยเฉพาะความเปลี่ยนแปลง ความไม่แน่นอน เราเห็นตั้งแต่อยู่ในกาย อยู่ในใจของเราแล้ว ว่าสิ่งต่างๆที่มันปรากฏขึ้น มันก็มีความเปลี่ยนแปลง มีความเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เป็นธรรมชาติของมัน สิ่งนี้ก็ทำให้เราเกิดความรู้แล้วก็ความเข้าใจ ไปถึงสิ่งต่างๆที่อยู่รอบกายเรา ฉะนั้นการสะสมบุญบารมีจากการภาวนา ก็จะทำให้เรามีสมาธิ แล้วก็มีปัญญาเข้าใจสิ่งต่างๆตามความเป็นจริง สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถที่จะพิสูจน์ได้ด้วยตนเอง แล้วก็เป็นของขวัญอันล้ำค่า ที่สมเด็จพ่อของเราก็คือพระพุทธเจ้า ท่านมอบเป็นมรดกให้กับอนุชนคนรุ่นหลัง ได้ไปประพฤติปฏิบัติ ความสุขก็จะเกิดขึ้น ความอิ่มเอิบใจก็จะเกิดขึ้น ดังที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าสุโขปุญญสะอุจโย การสะสมบุญนำความสุขมาให้ บุญบารมีจากการภาวนา บุญบารมีจากการสมาธิ ก็จะทำให้เรามีความสุขในทุกๆวันทุกเวลา ก็ขออนุโมทนากับกัลยาณมิตรทุกท่าน ขอให้เป็นวันที่มีค่า เป็นวันที่มีความสุข เป็นวันที่เต็มไปด้วยสิ่งสวยงามในชีวิต แล้วก็เป็นวันที่ทำให้เราได้กลับมาอยู่กับปัจจุบันให้มากยิ่งขึ้น ก็ขอให้ทุกท่านได้ประสบสุขยิ่งขึ้นไป ธรรมสวัสดี